เด็กๆสายตาดีเพราะ
มีแว่นสายตา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน อย่างมากเด็กนักเรียนมีการใช้สายตาอย่างหนัก จากการเรียนรู้ผ่านจอคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน รวมถึงการรับชมสื่อออนไลน์ ที่มากเกินความจำเป็น พฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลให้เด็กจำนวนไม่น้อยมีสภาวะสายตาผิดปกติ ทั้งสายตาสั้น สายตายาว และสายตาเอียง การมองเห็นที่ไม่ชัดเจนจนกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเรียนรู้และการพัฒนาของเด็ก ทำให้ขาดสมาธิในการเรียน อ่านหนังสือช้าลงและส่งผลกระทบต่อการเรียนโดยรวม หากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที ปัญหาสายตาเหล่านี้อาจนำไปสู่ภาวะสายตาขี้เกียจและในระยะยาว อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเด็กในอนาคต เทศบาลนครนครราชสีมาได้ตระหนักถึงปัญหานี้เป็นอย่างดี จึงได้กำหนดนโยบายด้านสาธารณสุขเพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดรับกับนโยบายสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช จึงได้ดำเนินโครงการ ตรวจคัดกรองสายตาให้แก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกอย่างครอบคลุม คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจคัดกรอง สิบ โรงเรียนจำนวน สามพัน คน สนับสนุนแว่นตา สองร้อยห้าสิบ ราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจคัดกรอง สิบเอ็ด โรงเรียนจำนวน สามพันห้าร้อย คน สนับสนุนแว่นตา สองร้อยห้าสิบ ราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตรวจคัดกรองทั้งสิ้น สิบสี่ โรงเรียนจำนวน ห้าพันห้าร้อย คน เพื่อค้นหาเด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกติ และช่วยให้และให้ความช่วยเหลือ ที่ตรงจุดสำหรับนักเรียนที่ตรวจพบว่ามีความผิดปกติทางสายตา ซึ่งพบเด็กที่มีความผิดปกติทางสายตาจำนวน ห้าร้อย คน โดยโครงการนี้จัดเป็นโครงการจัดหาแว่นตาที่ได้มาตรฐานและเหมาะสมกับสายตาของแต่ละคน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาและคืนการมองเห็นที่ชัดเจนให้แก่เด็กๆ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น เทศบาลนครนครราชสีมา ในการนี้กับผมขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา กล่าวเปิดงานพร้อมให้โอวาทและมอบแว่นตาให้แก่เด็กนักเรียนในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้เราจะได้มีโอกาส มามอบแว่นสายตาให้แก่น้องๆนักเรียนทุกคน ผู้มีปัญหาความ ผิดปกติทางสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น หรือสายตายาวหรือสายตาเอียงก็ตาม เพราะว่า ความผิดปกติในการมองเห็นของตานั้นสายตานั้น เป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่ง ในการศึกษาเล่าเรียน รวมทั้งการดำรงชีวิตอยู่ในภาวะปกติก็ตามนะครับวันนี้ เราต้องขอขอบคุณทางสำนักงานส่งเสริมกองทุนสุขภาพแห่งชาติที่ได้จัดหางบประมาณ ร่วมกับทางเทศบาลนครนครราชสีมาและร่วมกันนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อน อันเนื่องมาจาก ความผิดปกติทางสายตาของน้องๆนักเรียนทั้งหลาย เพื่อจะช่วยส่งเสริมให้น้องๆได้มี ความสามารถในการมองเห็นได้อย่างชัดเจน สามารถที่จะ อ่านหนังสือเรียนหนังสือได้เหมือนเพื่อนคนอื่นที่มีความปกติทางสายตานะครับทำให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการเรียนนั้นจะไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดนะครับวันนี้ ทางเทศบาลนครและทาง สำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติก็ได้ทำพิธีนะ มอบแว่นตาให้แก่น้องๆทุกคนนะครับตามที่เราได้เคยตรวจวัดไว้แล้วนะครับว่าแต่ละคนอาจจะมีความ ผิดปกติไม่เหมือนกันนะครับการแว่นแต่ละอันนั้นก็เป็นแว่นเฉพาะตัวของบุคคลนะครับเราก็จะได้ทำพิธีแจก ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าการได้รับมอบแว่นสายตาวันนี้ น้องๆทุกคนก็คงจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง ในการศึกษาเล่าเรียน ให้สามารถเรียนรู้อ่านหนังสือออกได้ชัดเจน เหมือนกับเพื่อนๆที่มีสายตาปกติ และขอให้ทุกคนนั้น ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่ออนาคตของลูกๆหลานทุกคนนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมต้องขอขอบคุณทางคณะผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงาน ส่วนการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลนครราชสีมาโรงเรียนทุกโรงเรียนที่ให้ความร่วมมือตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพแห่งชาตินะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอทำพิธีเปิด พิธีสนับสนุน แว่นตาเพื่อแก้ไขความผิดปกติทางสายตาของนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ในโอกาสนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนาวัฒนานะคะผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผู้เป็นเจ้าของนะคะ เงินปัจจัยนะคะในการจัดนะคะซื้อแว่นในครั้งนี้ให้กับเด็กๆของเราด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีครับเด็กๆทั้งหลายนะครับ ก็เรียนท่านผู้บริหารจากเทศบาลนะครับพอดีท่านนายกก็ติดธุระไปก่อนเนาะนะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารของโรงเรียนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ขอถามหน่อย หนูหนูรู้จัก บัตรทองไหม ไม่รู้จัก <laughs> ไม่เป็นไรนะวันนี้วันนี้นะครับรัฐบาลเนาะรัฐบาลแล้วก็ท่านนายกนะครับอาจารย์วรรณรัตน์นะท่านนายกเทศมนตรีของเทศบาลนครนครราชสีมานะครับซึ่งเมื่อกี้ท่านปรากฏตัวอยู่รู้จักท่านไหม รู้จักเนาะนะไม่รู้จักเมื่อกี้ท่านมามอบมอบแว่นตาให้พวกเราไง นะก็เราพร้อมด้วยท่านผู้บริหารของโรงเรียนแล้วก็อาจารย์นะครับคุณครูจากโรงเรียนสุขานารี นะอีกหลายโรงเรียนนะครับที่วันนี้พาพวกเรามาร่วมกิจกรรมวันนี้นะก็หวังว่าสิ่งที่ น้องๆนักเรียนเนี่ยได้รับไปก็คงเป็นประโยชน์นะเพราะว่าพวกเรายังโตไปไกลนะ มีใครอยากจะเป็นอะไรบ้างเนี่ยหนูโตไปอยากเป็นอะไรจ๊ะ อยากเป็นอะไรพอโตไป
อืม
ตอบได้ไหม
คน ขาย คนขาย
อยากเป็นคุณครูใช่ไหม
อยากเป็นคนขาย
โอ้อยากเป็นคน
เป็นคนขาย
อยากเป็นคนขาย อ๋ออยากเป็นคนขายเหรอเออ ก็ต้องเรียนหนังสือเก่งๆนะคราวนี้ถ้าเรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางทีเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับมองกระดาน สมัยก่อนมองกระดานอ่านออกไหม อ่านหนังสือได้ชัดไหม ชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
พอมีแว่นก็ยิ่งชัดขึ้นเนาะนะก็วันนี้คุณหมอส้มนะฮะคุณหมอส้มรู้จักคุณหมอส้มไหม คนไหน คนไหนคุณหมอส้มคนไหน <laughs> รู้สึกจะรู้จักอยู่คนเดียวนี่แหละนะ <laughs> นะคุณหมอส้มนะคุณหมอส้มแล้วก็ทีมงานนะก็มามามาช่วยหนูหนูทั้งหลายให้พวกเราได้มองเห็นชัดขึ้นนะ ครับ <laughs> ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะก็หวังว่าแว่นตาจะเป็นจุดเริ่มต้นนะของการที่ได้เรียนรู้ต่างๆมากมายก็หวังว่าพวกเราจะโตเป็นผู้ใหญ่นะครับที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ช่วยสร้างประเทศต่อไปนะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคณาจารย์นะครับจากโรงเรียนต่างๆที่ช่วย เกื้อหนุนนะครับแล้วก็ดูแลเด็กๆของพวกเรานะครับเพราะคนพวกนี้จะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะสร้างประเทศต่อไปนะคนรุ่นเราก็คงไปเรื่อยๆนะก็ช่วยกันดูแลครับเด็กจะเป็นพลังที่สำคัญในอนาคตนะครับก็ขอฝากความหวังสิ่งเหล่านี้นะครับให้กับทางเทศบาลและต้องขอขอบคุณท่านนายกและก็ทีมงานฝ่ายบริหารซึ่งให้ความสนใจ นะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆแทนคำขอบคุณนะคะจากนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนาวัฒนาค่ะผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลสี่ เด็กหญิงเจญมน ทองประเสริฐ ดีใจ สายตาสั้น ขอบคุณค่ะที่แจกแว่น
เทศบาลสองค่ะ ช่างชำนีค่ะ ดีใจค่ะ หนูอยากขอบคุณที่แจกแว่นให้พวกหนูได้มองเห็นค่ะ หนูสายตาสั้นค่ะ
หนูอยู่โรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ ดีใจ
ขอบขอบเราลองพูดขอบคุณให้ฟังหน่อยขอบคุณที่มาแจกแว่น
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กหญิงนารพัฒน์ศิลาวุฒิค่ะ อยู่โรงเรียนสุขานารีค่ะ รู้สึก happy มากค่ะ สายตาสั้นนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณที่แจกแว่นให้พวกหนูๆนะคะ
พระ ธรรมบุตรครับ สุขานารีครับ สายตาสั้นครับ รู้สึกดีมากเลยครับ อยากจะขอบคุณมากครับที่ ที่ช่วยให้พวกผมมีแว่นใส่ครับ
วันนี้ได้รับแว่นเป็นไงลูก
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ
เหรอ แล้วแล้วก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่มีแว่นอ่ะเรา เอาแว่นที่ไหนใช้
หนูไม่ได้ใช้แว่นเลยค่ะปกติถ้าเกิดดูไกลๆ
ยังไม่ เหรอ
หนูก็ต้องมาอยู่หน้ากระดานค่ะ
เนอะ
ค่ะ
ต้องต้องมานั่งใกล้ๆตรงข้างข้างใกล้ใกล้กระดานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงจะเห็นแล้วเราก็ไปบอกยายไหมครับว่าอยู่กับยายยายหนูมองไม่เห็น
ใช่ แต่ยายไม่เชื่อ
ยายไม่เชื่ออีก
ใช่
โอ้ยายหน้าตีจัง <laughs> เออแล้วทีนี้ยายไม่เชื่อหนูก็ต้องทนอยู่เงี้ยทนอยู่หลายปีไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็หลายปีอยู่ค่ะ
เลอ แต่คราวนี้พอครู มาคัดแล้วหนูได้แว่นสายตาก็ดีใจเนาะ
ดีใจค่ะ
เออบ้านอยู่ที่ไหนลูก
อยู่แถวแถวเซฟวันแผ่นดินทองซิตี้ห้าค่ะ
อ๋อนะ แล้วก็จะใช้แว่นนี้ให้คุ้มค่าเลย
ค่ะ
สุดยอด หนูชื่ออะไรจ๊ะ
เด็กหญิงบุญพิทักษ์เดียวสูงเนิน ชื่อเล่นชื่อใบบุญค่ะ
อ่าอ่าอ่าอยู่กับยายวันนี้ได้แว่นไปแล้วนะใช้ให้คุ้มค่า
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าไม่มีถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็บอกคุณครูนะ
ค่ะ
อ่าแล้วอย่าเอาแว่นไปจำนำนะ <laughs> วันนี้หลายๆคนไม่มีแว่นนะครับเขาได้รับแว่นไปแล้วอันนี้ก็จะดีได้แล้ว
ครับผมห้าร้อยกว่าคนนะวันนี้เท่าที่ทราบห้าร้อยกว่าคนจาก
นะครับ <laughs> อ่า อ่า
ห้าพัน คนที่เขาตรวจ
อ๋อ
เกือบสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กนะได้รับแว่นวันนี้ก็โชคดีถ้าเด็กไม่มีแว่น
ครับ อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าจะเรียนหนังสือยังไงเนาะ
ครับ
อันนี้จะเป็นปัญหาสำหรับพวกหนูๆต่อไป
อ่า สายตาดีเพราะเรามีแว่น จริงๆแฟนๆเรามีแว่นสายตาดี <laughs> เมื่อก่อนเห็นไม่ถนัด <laughs> วันนี้เห็นเต็มที่ สายตาเราดีเพราะเรามี <laughs> แต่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 เอาเต้นหน่อย แต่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  พวกเรา เป็นหลานย่าโม ตัวยังไม่โตตัวก็เล็กแค่นี้ ต่อไปภายหน้าพวกเราจะทำความดีให้แผ่น ดินนี้เมืองของแม่ย่า แต่แต่ แต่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  แต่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 ขอให้นครราชสีมาจง โคราชบ้านเราจง <laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง